แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนเกษตรกร รีบแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด่วนเลยค่ะสำหรับปี 2565 ให้ข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด เพื่อรับการโอนเงินแล้วก็รับโครงการประกันรายได้ และก็เงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะ และที่สำคัญค่ะ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ได้รับแจ้งเงินชดเชยนะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ 25 ไร่ วันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารอย่าพลาดสิทธิ์ในการลงทะเบียน รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐในโครงการประกันรายได้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตร และก็เพจไทยคู่ฟ้านะคะ ในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร ต้องบอกว่าทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะออกมาประชาสัมพันธ์ด่วนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มค่ะ ให้รีบแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในปีการผลิต 2565 นะคะ ให้ข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันที่สุด เพื่อเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ปีการผลิต 2564/65 ค่ะ เงื่อนไขเป็นแบบนี้นะคะก็คือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ จะได้รับเงินชดเชยตามพื้นที่ปลูกจริง ซึ่งไม่เกินครัวเรือนละ 25 ไร่ ต้องเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มที่ได้ผลผลิตแล้วนะคะ อายุไม่น้อยกว่า 3 ปีค่ะ และในส่วนของปริมาณนะคะที่ชดเชยก็คือเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี 36 เดือน คือในเดือนกันยายน 2561 ถึงเดือนสิงหาคม 2564 เท่ากับนะคะ 2,774 กิโลกรัมต่อไร่ และก็ในส่วนของเท่ากันทุกๆจังหวัดค่ะ การจ่ายเงินชดเชยนะคะคุณผู้ชมธกส.ค่ะจะเป็นคนจ่ายเงินชดเชยเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มปีการผลิต 2564/65 มีทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม โดยธกส.จะชดเชยเป็นงวดงวดละ 30 วัน จะจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรทุกวันที่ 15 ของเดือน เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มน้ำมันทลายคุณภาพ 4 บาทต่อกิโลกรัมที่ประกันไว้คุณภาพน้ำมัน 18% ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด และเป็นข่าวด่วนที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ